สวัสดีครับผม Khomsan Channel ครับผมผมกำลังจะเดินทางไปที่ไร่เอ่อไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ วัดพระธาตุจอมก้อยนะฮะที่ เมืองปานจังหวัดลำปางครับ แล้วก็พอดีแวะมาถึงที่นี่ครับ มันจะมีร้านเปิดอยู่ซ้ายมือ ผมเห็นสวนดอกทานตะวันนะฮะอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมตรงโน้นนะฮะแล้วก็นี่จะเป็นผักไอ้พวกผักปลอดสารพิษนะ แล้วก็ผมก็เลยลองแวะดูครับที่นี่ครับ แวะกำกำผักกลับบ้านเปิดแล้วนะฮะผักปลอดสารพิษครับ ก็รายละเอียด ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูข้างในนะ นี่ ระหว่าง เห็นไหมดอกทานตะวันสวยเลย อาจจะ มาเช้าไปหน่อยครับ ตอนนี้ประมาณสัก แปดโมงเช้านะ แต่ว่าแดดยังไม่มีครับ ก็ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ทางโน้นก็จะไปน้ำตกแจ้ซ้อนนะฮะเมืองปานครับ Khomsan Channel ครับผม ก็เดินทางมาครับพอดีเจอสวนสตรอเบอรี่นะ เห็นไหม ก็ เป็นสวนสตรอเบอรี่ครับ โทษครับสอบถามไม่เด้อ นี่คือปลูกสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยเนาะสตรอเบอรี่ พูดพูดพูดไทยได้ก็ พูดได้เนาะ อ๋อ ตรงโน้นเป็นทานตะวันไร่ทานตะวันมีสองที่ที่เนี่ยเนาะ ที่นี่มีสองอย่างเนาะ มีสตรอเบอรี่ แล้วก็ทานตะวัน อ่าอันนี้เก็บ เก็บขายเหรอ ไหนดูหน่อย <laughs>
อันนี้แก
เก็บเนี่ยเหรอเก็บไปขายเหรอ เท่าไหร่กี่บาท ยังไง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท ตะกร้าหนึ่งเก็บเอง
อันนี้อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเขาขายอยู่ข้างนอกเหรอ
ลงลง
ไปเอาเป็นกล่องกล่องร้อยห้าสิบบาท อ๋อแล้วแล้วที่เก็บนี่ก็คือเก็บใส่กล่องไปขายด้านหน้าอีกทีใช่ไหม ที่ด้านหน้าตรงนู้นข้างตรงนู้นนะใช่ไหม อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับ สตรอเบอรี่นะครับที่นี่ครับเป็นกล่อง กล่องละร้อยห้าสิบบาทนะฮะที่นี่ก็คิดว่าไม่แพงนะแต่ผมยังไม่เห็นแพ็กเกจของกล่องนะฮะ ไม่รู้ว่ากล่องจะใหญ่ขนาดไหนอะไรยังไงนะ ก็ ถ่ายมาเป็นบรรยากาศนะครับก่อนที่จะไปเที่ยวที่น้ำตกแจ้ซ้อนครับ สวนสตรอเบอรี่นะฮะแล้วก็ไร่ทานตะวันอยู่ด้านโน้นครับ Khomsan Channel ครับ Khomsan Channel ครับพอดีผมมาเช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงเองนะฮะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยครับ แล้วก็ดอกทานตะวันก็ยังไม่ชูคอ สาดส่อง หันหน้าไปหาพระอาทิตย์นะฮะพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นครับแต่ว่ามีเมฆหมอกบังเลยนะฮะ ก็ ส่งผลทำให้ดอกทานตะวัน คอหัก <laughs> ยังนะยังไม่ตื่นครับ เดี๋ยวต้องรอสายๆนะแต่ผมเก็บภาพบรรยากาศมาไว้ก่อนนะฮะก็เป็นไร่ทานตะวันเป็น สวน นะทางผ่านไปยังน้ำตกแจ้ซ้อน จังหวัดลำปางครับผม อ่า ตรงนู้นเขาคงจะมีโครงการปลูกอะไรหลายๆอย่างอยู่นะฮะแล้วก็เขาทำร่องน้ำอะไรไหม ก็สวยอยู่นะ นะก็ข้างหน้าก็สวยอยู่พอดีเขาปรับปรุงร้านตรงนู้นนะ ก็ผมเก็บบรรยากาศ มาให้ชมกันก่อนนะฮะ เมือง เป็นสวนผ่านไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนครับ Khomsan Channel ครับ นี่คือสตรอเบอรี่ที่เขาเก็บได้นะฮะเห็นไหมแต่เม็ดมันยัง คิดว่ามันยังไม่สุกดีนะ เขาบอกว่าร้อยห้าสิบกล่องละร้อยห้าสิบผมก็ไม่แน่ใจว่ากล่องขนาดเท่าไหร่อ่านี่คือ นี่ขายยังไง
ให้มันแบบนี้
ฮะ ผมไม่เข้าใจ นี่คือราคาเท่าไหร่
วันกิโล
one kilo how much
อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
คืออะไร
ค่ะ
one one kilo one kilo how much เท่าไหร่ อ๋อนี่เหรอ
ยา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 เยอะๆ
ไหนอ๋อถ้าอันใหญ่ร้อยแปดสิบ ถ้า คือจัมโบ้ร้อยแปดสิบถ้าอันใหญ่อ่ะร้อยห้าสิบถ้าอันเล็กร้อยยี่สิบนะ สำหรับราคาของสตรอเบอรี่ที่นี่นะฮะ ก็ฝากไว้เป็นตัวอย่างนะฮะให้ดูเพื่อนๆได้ดูสตรอเบอรี่แถวนี้นะออกแล้วนะครับอันนี้คือ เพิ่งออกหรือว่าไง ผมอาจ กำลังออกเลยหรือว่าหรือว่ายังไง
อืมไม่ดู
ไม่รู้เนาะ
นี่นี่เงียบๆย้ายๆดูมันนั่งเลย
อ่าโอเคครับผม ก็พอดีสื่อสารกันค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจนะก็ฝากเป็น สถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองไปคุยกับเขาอีกทีนะข้างในก็ คิดว่าคงจะจบคลิปนี้สำหรับที่เที่ยวที่ก่อนไปน้ำตกแจ้ซ้อนที่นี่นะฮะ แล้วก็จะเดินทางต่อไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนเลยครับขอบคุณที่เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ Khomsan Channel ครับ Khomsan Channel ครับผมกำลังเดินทางไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนนะฮะแต่ว่า ผ่านมาทางนี้เจอ อ่าไร่ไร่หนึ่งนะฮะชื่อ อ่ะจำไม่ได้แล้ว ไฮโดรโปรนิกนะฮะ เป็นละอ่าเป็นสวนไร่สตรอเบอรี่นะฮะ ก็นี่คือเส้นหลักที่จะไปเมืองปานนะครับเส้นที่ ไปอ่า ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านห้วยห้วยแป้งนะเห็นป้ายไหมก็คือบ้านห้วยแป้งนี่คือสวนสตรอเบอรี่ด้านซ้ายมือครับก็ใครที่ขับรถอาจะไปน้ำตกแจ้ซ้อนนะครับผ่านมาทางนี้ก็ ด้านซ้ายมือนะฮะก่อนถึงป้ายที่สังเกตเมื่อกี้นะ ก็ชมบรรยากาศครับที่นี่คือหน้าร้านนะไม่ใช่หน้าร้านหน้าสวน หน้าไร่นะฮะKhomsan Channel ครับ ที่นี่ก็เปิดเปิดประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ
ค่ะเจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
เจ็ดเจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะฮะผมเที่ยวได้หมดเลยใช่ไหมฮะตรงโน้นเขาปลูกปลูกอะไรปลูกสตรอเบอรี่อ่ะ
ค่ะ อ่าเป็นสตรอเบอรี่
เป็นไร่สตรอเบอรี่กับองุ่นใช่ไหมฮะ นี่คือสตรอเบอรี่และองุ่นอยู่ตรงไหนครับ
องุ่นอยู่ในโดมค่ะ
อยู่ในโดมใช่ไหมฮะครับผมขอบคุณมาก ก็เข้ามานะฮะเจอนี่ครับมีป้ายบอกเลยนะเห็นไหมบ้าน ฮอบบิท โรงองุ่นโรงนาร้านกาแฟนี่ร้านกาแฟนะ ก็เข้าไปครับ ก็มีสตรอเบอรี่ เอ่อเป็นโดมสตรอเบอรี่ใหญ่เลยนะเห็นไหมตรงโน้นเป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ แล้วก็ร้านกาแฟด้านล่างตรงนี้เป็น บ้านฮอบบิท นะฮะจำลองเป็นบ้านฮอบบิท ก็สวยอยู่ฮะใครที่จะเดินทางไปที่น้ำตกแจ้ซ้อนก็ผ่านมา ก็จะเห็นอยู่ด้านซ้ายมือครับ บ้านฮอบบิท ครับ ด้านในโล่งๆนะ เข้าไปดูครับ นี่คือด้านในของฮอบบิท ก็เป็นฉากให้ถ่ายด้านหน้านะฮะ บ้านฮอบบิทครับ ถ่ายรูปหน่อยเด้อ ยิ้มหวานยิ้มหวาน ครับผม Khomsan Channel ครับพอดีผมเดินทางนะจะไปน้ำตกแจ้ซ้อนเหมือนเคยครับแล้วก็ผ่านมาวัดนี้ฮะชื่อวัดขวงกอมนะฮะอยู่ที่ ตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางนะฮะก็เห็นเป็นวิหารที่สวย เป็นวิหารไม้นะครับก็สวยดีครับก็ เก็บบรรยากาศมาฝากดีกว่านะครับ เห็นไหมเป็นวิหารไม้แล้วก็มีผึ้งเกาะข้างบน เห็นไหมเป็นวิหารไม้นะครับก็ลองขึ้นไปครับด้านหน้ามีสิงห์สองตัวนะฮะมีคู่อยู่ด้านหน้าดูศิลปะ นี่ ที่ ไม้แกะสลักครับ ก็ชมนะบรรยากาศครับ ที่ข้างบนวิหารไม้มีฝูงผึ้งด้วยนะ มีฝูงผึ้งป่าด้วยครับ น่าจะทำจากไม้ทั้งหมดนะแล้วก็ ด้านผนังก็จะเป็น อิฐมวลเบาเป็นอิฐนะฮะ สวยดีครับ ที่นี่วัดขวงกอม ครับผม